ครับพบกับอีกเช่นเคยครับผมผู้กองรณกรกันทวงศ์อดีตรับราชการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนตอนนี้ อยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลลำปางหลังจากเกษียณก็มาอยู่ที่บ้านนะครับเนาะ ก็ย้ายลงภูธรมาตอนนี้ผมอยู่ในมอครับตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปอยู่ไป ตีนดอยอาจจะไปบ่ถึงวันนี้มีภารกิจครับ มีภารกิจคือสิบเก้าสาวเนี่ยผมมีภารกิจจะต้องอบรมเพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิต นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับวันนี้ก็เป็นวัน อ่าอังคารที่สิบเก้านะครับเนาะ ตื่นมามีลมหายใจก็ขอขอบคุณ อาธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอากาศอาหารการกินนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อดีตที่ผ่านมานะครับทำอย่างไรก็วันนี้มันจะตามเราเองนะครับ ส่วนอนาคตจะมีจะไปถึงหรือไม่บ่ฮู้นะปัจจุบันทำให้ดีที่สุด วันนี้ก็อยากฝาก เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามผมนะครับในช่องทุกช่องไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube อ่า Facebook Instagram อย่างต่างๆนะครับเนาะที่ชื่นชมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วันนี้ผมก็ มีเรื่องเบาๆ เกี่ยวกับอริยสัจสี่ที่ผมส่งไปตะวานะวันนี้ผมมาศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวแล้วก็ มาคุยเกี่ยวกับพรบสหกรณ์ของเราที่เขาเป็นหนี้เป็นทุกข์กันอย่าง ตึงวันนะครับ ผมเนี่ยคิดในส่วนตัวผมผมพยายาม ลดละเลิก ปล่อยวางแต่ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ หาความรู้ที่มันมีประโยชน์ให้แบ่งปัน เอฟ ซี ถ้าท่านสนใจก็ลองดูพิจารณาตัวท่านท่านทำท่านได้ท่านมาทำท่านก็ไม่ได้ครับ ทำไม พระพุทธเจ้าถึงเอาอริยสัจสี่มามีองค์แก่เป็นหัวใจสำคัญของการเข้าสู่ เป็นพระอรหันต์และเข้าสู่นิพพานครับ เราไปศึกษาเราไปอ่านท่านถ้าท่านอยากจะรู้อยากจะพ้นทุกข์อย่างผมเนาะแต่ผมก็มีทุกข์เหมือนกันนะเขาก็พ้นทุกข์มันน้อย ลองไปอ่านดูครับ ทุกอย่างมันมาจากต้นเหตุเหมือนกับต้นไม้เป็นพิษมันก็เป็นพิษ ทุกอย่างคือเกิดจากเหตุและถึงมีผล ทำไมองคุลิมานฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบคนทั้งหมดรับใช้บาปกรรมอย่าง ก็องคุลิมานเป็นพระอรหันต์อหิงสกะและเข้าสู่นิพพาน บักกลับมาเกิดเพราะบ่มีเกิดมันก็บ่มีกรรม อันนี้ตามคาถาคต นะครับเนาะอนาคตอันนี้ความเจีย ผมมาดูแล้วครับความทุกข์เกิดจากอย่างครับ อริยสัจสี่มันมีอยู่สี่ข้อแต่แตกแขนงมันเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนามันเป็นของจริงของแท้ นะครับหนึ่ง ทุกข์ทุกข์เกิดจากความบ่พอใจของเขาที่ความบ่พอใจของเขาอย่างเขาต้องการนั่นบ่ได้ต้องการนี่ก็บ่ได้อยากเป็นนั่นก็บ่ได้บ่อยากบ่เป็นมันมาเป็นมาเขาเรียกความทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็ทุกข์ เขาต้องไปดูสาเหตุของความเป็นทุกข์ ไปดูที่อย่าง สมุทัย สมุทัยเป็นต้นเหตุของการเป็นทุกข์ คืออย่าง ตัณหาของเขานี่สำคัญที่สุด กิเลสของเขานี่สำคัญที่สุดเพราะเขาอยาก อยากเป็นท่านอยากเป็นนี่อยากมีท่านอยากมีนี่อยากทำท่านนี่บ่อยากทำท่านบ่อยากนี่บ่อยากเป็นท่านเป็นนี่นี่แหละสาเหตุ วิธีการดับทุกข์ไปดูอย่างวิโรธ หนึ่งแก้ไขที่ตัวเขาครับ ถ้าเฮากิเลสเฮาบอกฟุ้งซ่านบ่ต้องการอย่างนั้น มันก็อยู่ธรรมดานะผมพยายามใจ อ่าตอนนี้ผมพูดแล้วข้อหนึ่งข้อสองแล้วข้อสามผมพยายามแก้ไขวิโรธคือพยายามดับทุกข์ด้วยกัน ตัณหาให้มันน้อยลง เสร็จแล้วเขาก็ไปวิธีการปฏิบัติก็คือไปมรรค มรรคมันมีอยู่สี่ข้อมรรคมีองค์แปด ตั้งแต่มีอย่าง สัมมาทิฏฐิสัมมาอาชีพสัมมาวาจาสัมมาอย่างต่างๆที่ชอบมีแปดชอบอ่ะถ้าไปศึกษาดู นี่แหละแก่นแท้ของพุทธเจ้าที่เข้าสู่พระนิพพาน อยากจะให้ เอฟ ซี ของผมลองศึกษาลองไปทำดูนะครับ บ่ต้องลงทุนอย่างก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับเพื่อนพระพุทธเจ้าท่านบอก พระพุทธเจ้าที่เก่งที่สุดเป็นศาสดาโลก สองพันห้าร้อยแปดสิบ ปีมา ทำได้ทุกอย่างยกเว้นอยู่สี่อย่างที่ทำได้หนึ่งกรรมของมนุษย์สองปัญญาสามคนจะเข้าถึงธรรมะสี่ สี่หมันจำไม่ได้ ก็ท่านไปศึกษาดูใครทำให้ได้ครับ พระพุทธเจ้าตรัสกับองคุลิมานว่าอย่าเพิ่งองคุลิมานขอบวช พระพุทธเจ้าองคุลิมานก็จะกลับใจได้อะเพราะหลงเจียไงครูบาอาจารย์ไงว่าอ่าถ้าฆ่าคนในพันคนอะเหลือนิ้วเดียวนะ ได้แล้วจะเหาะเหินเดินอากาศจะบาตายเป็นอมตะองคุลิมานก็หลงเจีย พระพุทธเจ้าสอน อย่าไปเชื่อแม้แต่ครูบาอาจารย์พ่อแม่เขายังไม่เชื่อเราฟังเรามาพิจารณาไต่ตองดู นะครับอานนท์เอ่อองคุลิมานก็ขอเป็นลูกศิษย์พระเจ้าบอกเอาพระเจ้าบอกท่านต้องทำเองเราจะช่วยท่าน เฮาก็เหมือนกับมนุษย์เฮาครับ ตึกวันเนี่ย เฮามีอัตตากันบางคนเนาะ บางคนเปิดกับบ่มีอัตตามันก็สบาย ผมบอกตรงๆ อนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังเป็นของบ่เที่ยง ทุกขังเพราะความเป็นทุกข์ อนัตตาบ่มีตัวตนถ้าคิดที่นี่เขาจะมีความสุข ผมพยายามลดความทุกข์มันน้อยที่สุดเหลือแต่ความสุข เห็นบางคนเยอะแยะเลยนักการเมืองวุ่นวายวุ่นวายโอ้ยเยอะแยะเลยอินฟูอินไส้อย่าง ไอ้แสวงหาความสุขถามว่าตรงๆความสุขเขามีตลอดก็บ่มีครับ มีแวบๆมันก็หายยกตัวอย่างเขาไปกินเรื่องรุ่นอะเนาะเอาใจแต่ไปกินเรื่องสนุกสนานคือนั่นผูกมาเป็นทุกข์ อยากจะฝากผู้ของทุกคนนะ เอฟ ซี ของผมลองพิจารณาดู อ้าวตอนนี้ผมวกมาหาสหกรณ์ออมทรัพย์ภูธรจังหวัดลำปางของผม และทั่วประเทศลองพิจารณาดู ตึงวันเขาแก้ไขมาได้ครับ ทำไมผมต้องยกตัวอย่างภาคแปดพังงาภูเก็ต สุราษฎร์มาอธิบายเพราะผมไปดูมันดีครับผมถึงมาบอกเล่าส่วนท่านจะทำมาทำมาเป็นอย่างครับ ทำไมสหกรณ์ของเปิ้ลถึงดีภาคแปด หนึ่ง สหกรณ์ของเปิ้ลเปิ้ลพัฒนา และบริหารแบบธรรมาธิบาล คือสมาชิกเรียนรู้ด้วยการเอาหาคนที่มีความรู้ความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ปรเมศที่เป็นประธานชมรมสันนิบาตมาให้ความรู้แล้วมีนักวิชาการมาให้คณะกรรมการเขาตั้งงบประมาณมาให้ อบรม แต่ของเขาบางทีเนาะตั้งไว้ แต่บ่มีงานอบรม เงินตัวนั้นก็สูญเปล่าอาจจะหาวิธีการเอาเงินตัวนั้นมาอันนี้ผมบ่ฮู้นะของไทยบ่ฮู้ จังหวัดไหนก็แล้วแต่ท่านที่ท่านพิจารณาดู สมาชิกของเขาจะบรรลุทัน บางคนยังคิดเลยบ่ต้องมันหู้หรอก ก็เลยมอมเมาสมาชิกบ่ต้องมีความหู้ ทั้งทั้งที่สหกรณ์เป็นสิทธิ์ของเขาเป็นหน้าที่ของเขา เงินของเขา การบริหารจัดการแบบธนาธิบาลของสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ทั่วประเทศตามพรบสหกรณ์ปีสี่สอง งบประมาณแผ่นดินภาษีบ่มีแม้แต่บาทเดียว เป็นเงินของสมาชิกล้วนๆสมาชิก อ่ะไปกู้กำไรมันถึงเกิดขึ้นตามมาตราหกสิบ นั่นก็ครับท่านต้องไปศึกษาเรียนรู้มีเมื่อกี้มาตราครับผมจะดูหลักๆก็คือหนึ่งมาตราห้าสิบ หกสิบ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งทับสองสามนั่นหัวใจสำคัญของมัน เพราะผมเรียนรู้ผมถึงอ๋ออย่างนี้ผมก็ได้ครูบาอาจารย์จากท่านขออนุญาตเอ่ยชื่อพันตำรวจโท อ่าจารุบุตรวิชาเรืองนะเป็นอาจารย์องค์แรกของผม ทำไมผมต้องรู้จักท่านเพราะผมเห็นท่านสมัยที่ท่านแข่งขันกับ ขออนุญาต บ่เอ่ยชื่อนะครับที่ว่านักบัญชี อาจารย์จารุบุตรได้คะแนนเป็นคนสุดท้ายแต่ถูกตัดออก เพราะท่านไม่ได้จบบัญชีครับ คนที่คะแนนต่ำกว่าท่านที่ขึ้นมาเป็นแทนท่านก็บอกพอใจผมสุดท้ายท่านยื่นเรื่องก็เพียงแต่ท่านไม่รู้ เดี๋ยวนี้ท่านตื่นรู้แล้ว ก็บอกเป็นอย่างครับขั้นที่สองผมก็มาร่วมศึกษาผมก็ได้รับความอนุเคราะห์จากขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับพี่ณรงค์กร ยอดวิรพงศ์เป็น อาจารย์พิเศษตีฝึกห้านะครับเป็น พี่ชายของ อ่านายเก่าผมคือ ถาวรยอดรพงศ์ท่านเกษียณตอนรองผู้กำกับการเอ้ยรองรองผู้กำกับการอยู่ที่หม่วงหนองมงไคของท่านถาวรนักนักเลงนะครับแต่พี่ณรงค์กรคือความรู้ผมแนะนำผมเพราะเป็นรุ่นเดียวกับจารุวุฒิผมก็เลยมาเริ่มศึกษาเรียนรู้กับพี่อาจารย์จารุวุฒิ ผมก็เลยทำทุกอย่างก็มีท่านรองเลวัต ท่านพี่สุภาพก็เสียชีวิตไปสี่คนก่อตั้งขึ้นมาทำทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมา อันอดีตนะครับเนาะปัจจุบันผมก็เป็นท่านก็ไอ้อยู่ระมงตำแหน่ง ผมอยากให้หมู่เฮาทุกคนตั้งสติ ท่านอย่าเพิ่งด่าผมท่านจะด่าก็ได้บ่เป็นอย่างครับผมจะยึดมั่นถือมั่น ทำไมอะเงินของเฮา ทำไมทุนสาธารณะเฮาต้องเป็นตัวตั้งบ้านลำปางเฮา สวัสดิการทำไมเฮาถึงได้น้อย ขออนุญาตนะครับปีคนหนึ่งที่ป่วยอยู่ประมาณอยู่กคาเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลกคานะรุ่นยี่แปดแต่ว่าประธานรุ่นก็ไปแงวกันเปื้อนกัน เห็นปีสาครสืบบงอะไรนะก็ไปอู้ผมก็ถือว่า ฮักกัน ทุกคนผมบ่ถือโทษโกรธใครผมถือว่าดูทุกคนช่วยกันดูแลกันไม่ใช่เฉพาะรุ่นเดียวครับชมรมก็ฮักเหมือนกัน แต่การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดานะครับเนาะธรรมดาครับ เงินสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์บาทบ่เคยได้ครับบ่ได้ครับบ่มีทางเลย กองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนก็บ่ได้ครับถูกยกเลิก จะได้เฉพาะชมรมของเขาตัน หันก็ครับ แตกต่างก็ครับสวัสดิการสวัสดิการของของเขาบ่ได้เลยนะครับ แต่ทำไมต้องเอื้ออำนวยให้กับ ข้าราชการประจำอันนี้ผมไม่ได้รังเกียจท่านนะ คือข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่บาดเจ็บได้ครับ แต่ผมมันนึกดูเอ๊ะ ก็มูเขาบำนาญจะไปปฏิบัติหน้าที่ประจำได้จะได้หรอ แม้แต่คอดบูธเขาก็ยังมันจะได้หรอ เพราะอยู่ที่ปานนี่ ค่าเราเลี้ยงเขาแทบจำได้อันนี้บว่ากันค่าเราเลี้ยงผมซ้ำตุ่นทันที หันก็ครับการบริหารแบบท่านมาที่บ้านหรือไม่ผมถึงยกตัวอย่างของสุราษฎร์พังงามาให้ดู ทำไมเขาถึงเก่งเขาถึงทำได้ สุราษฎร์ภูเก็ตพังงาเนี่ยเขาจะเอา สวัสดิการมาเป็นตัวตั้งก่อน อ่าแล้วก็ อะไร เกี่ยวกับอ่า ทุนสาธารณะเป็นที่หลัง แต่ของเขามันกลับด้านเลยครับ ปีที่แล้วปีหกเจ็ดผมไปดูครับ ศูนย์สาธารณะเขาจ่ายไปทั้งหมดแปดแสน การศึกษาประมาณเก้าแสนบ่ว่ากัน ทุนสาธารณะนี่ผมบอกตรงๆนะผมน่าจะควรจะตัดออก แต่มันถึงสวัสดิการแค่แสนสองแสนครับ ตายแค่ได้หมื่นเดียวเพิ่งได้สามหมื่น หันก็ข้อแตกต่างมันเยอะแยะ ผมนึกว่าปีนี้ คณะกรรมการบำนาญของเขานะ ลงสมัครอยู่เจ็ดคนโดยภายใต้การนำของท่านผู้กำกับโสพลผลกันท้าประธานชมรมและเป็นรองประธานสหกรณ์เปิดหมดวาระเป็นสมัคร ก็มีท่านขออนุญาตเอ่ยยศนะครับเนาะ พี่สุรพล พี่ณรงค์ พี่ปทุม พี่เรวัต พี่ประสิทธิ์ และใครครับนี่ พี่สุรพลสุรพลต้องเอาแน่นอน เจ็ดคนเนี่ยเขาจะต้องทำในทีมเดียวกันแพ็กทีมเลยบ่ต้องไปโดดเดี่ยวอย่างกันช่วยกันรณรงค์หา และหัวหน้าสายแต่ละสายก็ช่วยกันรณรงค์เลือกหมู่เขาเพื่อเขาจะได้เข้าไปนั่งสมทบกับที่อยู่ข้างในอีกสองท่านคือท่านจรุบุตรกับท่านพินิจ ขอให้มันได้เกินแปดคนหรือแปดคนขึ้นไป เพราะอย่างครับ ระเบียบและข้อบังคับมาตราห้าสิบ การประชุมอย่างต่างๆจะแก้ไขข้อบังคับต้องมีเกินสองในสามคือสิบคน การเสนอโครงการอย่างต่างๆต้องเกินแปดคนถึงจะผ่าน ตึงวันนี้บำนาญเอาไปกินหมดครับ ปีหกเจ็ดแปดแสนเขาได้ห้าหมื่นอันถ้าเขาเพิ่งได้ปีหกแปดนี่ผมห้าหมื่น ทำไมอะครับ ก็คณะกรรมการเขามีน้อยครับ ปีนี้เขาเรียกแท็กทีมไปถ้าทำไปแล้วมันยังไม่ได้ผลเนี่ยก็ ต่อไปผมจะบอกโอ้ยอย่างละปล่อยเถอะ <laughs> ผมถึงบอกผมไม่ได้แก้ไขใครนะครับ ผมก็เป็นทุกข์เหมือนกันทุกวันนี้คนเขาไม่ได้สนใจอย่างหรอก ทุกวันนี้เขาทุกข์นะครับ ดังนั้นถ้าท่านอยากทุกข์กับท่านปล่อยวางบ้างเนาะแก้ไขที่ตัวเขาจบที่ตัวเขานี่บ่ต้องไปสนใจอะไรอย่างจะเกิดมันผมสบายทำไมผมบ่สมัครอ่ะ ทั้งท่านผมเรียนรู้ทั้งพรบสหกรณ์เป็นหลักนะ ผมมองนะผมไปผมตัดคะแนนปีผม นี่ท่านไปก่อนคอยท่านเป็นทีมครับพวกเราต้องเลือกเป็นทีมครับ เป็นทีมเข้าไปเลย สำหรับข้าราชการประจำนะมันเป็นเรื่องของเปิ้น เพราะเปิ้นบ่มาช่วยเขาอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดคณะกรรมการเดี๋ยวท่านก็ต้องมาเป็นบำนาญครับ ผมถึงบอกระยะทางพิสูจน์มากการเวลาพิสูจน์คนท่านทำแบบธรรมาธิบาลช่วยเหลือสมาชิกเป็นหลักท่านจะมีความสุขท่านอยู่ที่ไหนเขาก็เรียกท่านแต่ถ้าท่านเรียกชั้นวรรณะแบ่งชั้นแบ่งพวกอันนี้บำนาญประจำหมดสิทธิ์ ภาคใต้บ่มีครับภาคแปดบ่มีเลยเหมือนกันหมด ผมยังเขาดูตัวอย่าง ทำไมแป้ถึงมี ค่าชดเชยนอนโรงพยาบาล ปี้ที่นอนก็ขาบ่ได้แม้แต่บาทเดียวครับ กองทุนเพื่อนช่วยก็บ่ได้ครับได้เฉพาะชมรมเขาอย่างเดียว ผมไม่จะด้อยค่านะครับ เงินสวัสดิการรุ่นผมสามสามลำปางร้อยหนึ่งร้อยสองถึงร้อยหกเฉพาะลำปางของผมมีเงินเป็นแสนครับเออมีเงินเป็นล้าน ป่วยนอนโรงพยาบาลทันทีถึงสองพัน ตายทันทีถึงสามหมื่นเมียตายได้ สองหมื่นหรือหมื่นห้าสวัสดิการมีเพียบ นะครับผมมีประมาณสี่สิบห้าสิบคนเก็บปีละพันสอง แตกต่างกันเยอะครับผมมีแค่สี่สิบอันนี้มีเกือบสองพัน สงสารมากครับ นอนโรงพยาบาลบัตรได้ซิทธิ์อย่างเลย แล้วทำไมท่านเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะตั้งด่านแสนห้าแสนหกทำไมท่านทำได้ครับผมถามแค่นี้ผมถามท่านนะผมไม่ได้รังเกียจท่านผมถามท่าน ท่านเหมาะสมหรือไม่เห็นควรหรือไม่ ถึงแม้จะบัผิดพรบสหกรณ์เพราะท่านเอามีมติเสียงส่วนใหญ่หรืออิงกฎหมายของพรบสหกรณ์เป็นหลักแก้ไขข้อบังคับ ทำไมอะ ทำไมสมาชิกเป็นอย่างครับ แม้แต่บำนาญเป็นลูกเมียน้อยเปิ้นเขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาบ่เคยสนใจเพราะอย่างเขาบ่ได้เรียนรู้เท่าทันสหกรณ์ อยากให้สมาชิกทั่วประเทศเฉพาะตำรวจเขาร้อยสามสิบกว่าสหกรณ์ตื่นรู้ตื่นทำเหมือนพระอาจารย์เบียร์ครับตื่นศึกษาเรียนรู้มันเป็นยังไงครับทำไมเขาทำได้ทำไมเขาอย่างอื่นเขาทำได้หมดทำไมตัวนี้เขาทำอะไรสิทธิ์ของเขาครับ เขาต้องรักษาสิทธิ์ของเขาแต่เขาต้องใช้สิทธิ์ ปีนี้ผมอยากให้พวกท่านทั้งหลายเป็นเลือกคณะกรรมการที่เจ็ดคนของเขาลงทำลายส่วนใครจะมาที่หลังเรื่องของท่าน แต่ถ้ามาในนามของบำนาญถ้าเกินแปดเขาโหวตกันเอา ท่านต้องยอมครับ สมัครทุกปีก็ได้ ผมมาลงกับเพราะเหตุผลนี่ครับ ถามว่าท่านเข้าไปทั้งหมดเนี่ย เรามีแกนนำเรามีหัวหน้าพรรค เขามีคนรู้นักวิชาการเข้าไป เขาจะได้เปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมต่อต้านมาตลอดเนาะตั้งปฏิรูปองค์กรขึ้นมาที่ว่า ปฏิรูปสหกรณ์ของกลุ่มของผมที่ท่านมีท่าน อาจารย์จรุตเป็นหัวหน้าทีม ดังนั้นผมกับบากอยากจะฝากหมู่เขาทุกคน ตรงตรงตัวนี้ให้รอดกันส่วนเรื่องตุ๊กธรรมดาครับปล่อยวางของ ผมไม่ได้ซีเรียสอย่างนะ <laughs> ผมก็เป็นนี่ผมก็ไม่จะรวยอย่างวันนี้ผมก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้อีกสองวันสิบเก้าสาผมก็ต้องไปเรียนรู้ผมไม่อยากเป็นอัลไซเมอร์ผมต้องเพิ่มพูนความรู้อย่างผมทำประกันเนี่ยผมก็ต้องเรียนรู้อยากจะฝากพี่น้องเฮา เอฟ ซี ของผมทั่วประเทศโดยเฉพาะนี่ลำปางของผมครับสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศตื่นรู้ตื่นธรรมและกองทุนเพื่อนช่วยเพื่อน
สบายใจแล้วเนาะ
ครับ จง ศึกษาเรียนรู้แล้วเขาไปช่วยกันนะครับ เรามีความรู้เขาแบ่งปันกันมันจะมีความรู้แล้วเก็บไว้ตายไปเอาไปตัวนะครับผมถึงบอกว่าชีวิตผมก็เหลือบนานครับเดี๋ยวผมก็ตายครับผมก็อยากฝากตรงนี้ให้กับ เอฟ ซี และพี่ๆเพื่อนๆน้องทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมแล้วก็ เสนอไปนะครับวันนี้ขอท่านโชคดีครับของหน้าที่ของผมจงทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีสุดขอท่านโชคดีมีความสุขทุกคนทุกเหมือนกันสวัสดีครับ